かないわ、いやいや、ポンポン出してしまえばいいの。全然しないの、つまらないでしょ。
สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วในช่องกาเกิลทีวีนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับ ภาพภาษามังกรนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะงงว่าภาพภาษามังกรคืออะไรนะครับ ก็คือ ผมจะมาอธิบายการใช้เซตภาพภาษามังกรแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้ท่านผู้ชมกดติดตามผมไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับสำหรับมือใหม่นะครับให้ท่านผู้ชมนะกดไปที่รูปบวกก่อนนะครับ พอท่านผู้ชมกดที่รูปบวกนะครับ ให้ท่านผู้ชมคลิกคำว่าติดตั้งครับด้านล่างขวามือนะครับ มันจะขึ้นที่หน้าต่างแบบนี้นะครับ ซึ่ง หลายคนที่เข้ามาแบบรู้แล้วรู้แล้วอะไรแบบนี้นะครับ มันทำยังไงครับ ก็คือเจ้าหน้าต่าง ภาพภาษามังกรนี้นะครับ ก็คือ มันจะให้ท่านผู้ชมนะครับ สะสม ภาษามังกรนะครับ สะสมไปเพื่ออะไรนะครับ ผมจะบอกให้ครับ เพื่อจะให้ท่านผู้ชมเปลี่ยนเซตนั่นเองนะครับ แต่บางคนอาจจะแบบ พี่ครับพี่ครับผมได้ภาษามังกรอันนี้แหละครับ นี่นะ อันอื่นนะ อันอื่นนะผมไม่ต้องการนะครับ ผมเอาไปฟิวชั่นดีกว่า ผมแนะนำนะครับ ให้คุณแบบ เก็บภาษามังกรที่แบบซ้ำกันจริงๆนะครับ เช่นอ่อน ช้อยอะไรนะครับ ให้สมมติภาษามังกรที่มันซ้ำกันนะให้ท่านผู้ชมเอาไปฟิวชั่นนะครับ ส่วนคลิปฟิวชั่นผมได้สอนไปแล้วนะครับ ส่วนอันไหนที่มันไม่ซ้ำกันให้ท่านผู้ชม กดใช้ภาพภาษามังกรนะครับ เพื่อจะเอาเป็นเซต นะครับ ท่านผู้ชมก็จะงงแบบว่าเซตมันทำอะไรได้นะครับ เซตภาพภาษามังกรนะครับ ก็คือ ส่วนท่านผู้ชมก็จะงงนะครับเซตมังกรเซตภาพภาษามังกรคืออะไรนะครับ ก็คือ มันจะเอาไว้ใช้สมมติผมลงดันนะครับ ผมก็จะใช้เซตลงดัน ส่วนผมเล่นแบบ PVP ผมก็จะแบบร้านประลอง ผมก็จะใช้เซตแบบร้านประลองเอาไว้บัฟเพื่อนอะไร หรือผมเอาแบบสู้กับPK กับ11เนี่ยผมจะใช้อีกเซตอีกแบบหนึ่งครับของภาพภาษามังกร ซึ่งเซตนะครับมันแบ่งเป็นหลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเซตน้ำยาไอ อาหารแบบอย่างอื่นนะอันนั้นผม เดี๋ยวจะสอนวิธีการทำแบบคลิปแยกนะครับ เอาเป็นว่าเอามาทำเซตภาษามังกรก่อนนะครับ สมมุติผม มี เป็นภาษามังกรสร้อยนะครับ ภาษามังกร เทพสงครามโหร้องนะครับไอตัวนี้มันก็คือมันจะช่วย เพิ่มการโจมตีนะครับ ระหว่างไอพลังโจมตี อะไรนะไอ พลังโจมตีทางกายภาพและโจมตีเวทให้แก่ตนเองแล้วก็ให้เพื่อนรอบตัวนะครับเป็นจำนวน 1,066 แต้มนะครับ ต่อเนื่อง 15 วินะครับ ค่าพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น ตามเวลของตัวละครนะครับ แล้วผมก็จะมีอีกอันนี้นะครับอีกภาษานี้นะครับ ภาษามังกรนะ ปลุกพลังแฝงนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะกดใช้ให้ดูนะครับว่ามันใช้ยังไงนะครับท่านผู้ชม ก็คือผมจะบอกก่อนนะครับผมจะสอนอีกย่อยๆก็คือ สมมติผมมีภาษามังกร โหร้องนะครับซึ่งโหร้องมันจะเป็นของ พวกสร้อยอย่างเดียวนะครับมันจะไม่เป็นแบบจะไม่ซ้ำกับถุงมือแบบนี้สมมติผมได้ภาษามังกรถุงมือนะครับแต่ผมจะไม่ได้ภาษามังกรโหร้องนะครับซึ่งภาษามังกรแต่ละอันนะครับ มันจะแบบมันจะจำกัดอย่างเดียวนะครับเช่นสร้อยอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเป็น ของโหร้องประมาณเนี้ยครับ มันจะไม่ซ้ำกันนะครับแต่ความสามารถมันอาจจะคล้ายๆกันนะครับแต่ละภาษาครับแต่ละภาษามังกรที่ติดตั้งแต่อุปกรณ์แต่ละอย่างนะครับ เข้าเรื่องกันเลยนะครับ พอผม นี่นะครับ พอท่านผู้ชม ส่วนมากนะครับท่านผู้ชมผมจะบอกเลยท่านผู้ชมส่วนมากนะครับได้ภาษามังกรที่ต้องการเลยนะครับท่านผู้ชมส่วนมากท่านผู้ชมจะเอาภาษามังกรที่แบบได้ไม่ซ้ำกันหรือแบบออฟไม่ดีนะท่านผู้ชมจะไปฟิวชั่นนะครับซึ่งผมแนะนำเลยนะอย่าไปฟิวชั่นนะครับยกเว้น ท่านผู้ชมจะได้ภาษามังกรที่มันซ้ำจริงๆนะครับ เช่น จะใช้ยังไงนะครับให้มันเป็นภาพภาษามังกรนะครับ จะเพื่อจะให้มันเป็นเซตนะครับ ท่านผู้ชมก็คลิกไปที่ภาษามังกรที่ท่านผู้ชมไม่ต้องการแล้วนะครับ แล้วกดไปที่ ภาษามังกรนะครับ แล้วก็ให้กดตกลงนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ แต่มันจะไม่เข้ากับอันนี้นะครับ นี่ครับ แต่มันจะไม่เข้าขึ้นกับนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นผลดีมากเลยนะครับมันเอาไว้สำหรับเปลี่ยนเซตนะครับเอาไว้ลงแบบแต่ละด่านนะครับมันดีมาก ท่านผู้ชมกลัวกดที่คลิกไปที่ภาษาแล้วกลัวมันหายนะครับเวลากดนะครับซึ่งมันไม่หายแน่นอนนะครับซึ่งท่านผู้ชมจะกดใช้ยังไงนะครับให้ท่านผู้ชมกดไปที่เหมือนเดิมนะครับภาพภาษามังกรแล้วนะครับ เช่นผมได้ใช้ภาษามังกรสร้อยนะครับก็กดไปที่ตรงนี้นะครับ ก็เลื่อนหานะครับ นี่ครับ ผมจะใช้อันนี้นะครับ แล้วก็กดเปิดใช้ครับ นี่ครับผมก็จะได้ใช้ภาษามังกรนี้แล้วนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ยปลุกแฝงนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนเป็นเหมือนเดิมนะครับ กดไปที่เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นเหมือนเดิมแล้วนะครับ นี่นะครับ ถ้าท่านผู้ชมมีภาษามังกรหลายๆอันนะครับ แต่ละเซตเนี่ยท่านผู้ชมก็เปลี่ยนเป็นเซตแก้ทางแต่ละธาตุแต่ละอาชีพ แต่ละด่านก็เลยก็ได้นะครับ ซึ่งมันจะเปลี่ยนมากเลยนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ